อันดับแรกครับเมื่อพี่จ่ายเงินมาต้องบอกก่อนต้อง clear cut ตรงนี้ก่อนนะว่าทำไมเราถึงไม่ใช่แล้วผมจะบอกว่ามันต่างอย่างไรอันดับแรกครับนี่คือธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย 100% ขออนุญาตกับหน่วยงานสคบขออนุญาตทุกภาคส่วนอย่างถูกต้องบริษัทเราเปิดมา14ปีมีความมั่นคงสูงทำธุรกิจอยู่แล้วมีลูกค้าอยู่แล้วมากมาย เพราะฉะนั้นเราไม่ทำให้เสียชื่อเสียง14ปีอย่างแน่นอนอันดับที่2นะฮะนี่คือธุรกิจที่เมื่อคุณจ่ายเงินมาตามหลักกฎหมายคุณได้รับสินค้าไปเต็มมูลค่าครบถ้วนเรียบร้อยนะครับคุณจ่ายเงินมา 3,900 คุณได้สินค้าไปแล้ว 3,900 คุณได้ซื้อขายสินค้ากับเราเรียบร้อยตามหลักกฎหมายหลังจากนั้นถ้าคุณจะไม่ได้อะไรเลยคือจบครับมันคือคุ้มค่าแล้วตามหลักกฎหมาย แต่ สิ่งที่เราจะให้มันคือนะครับผลกำไรที่ได้จากการทำธุรกิจของบริษัทเรา ซึ่งมันคือการขยายแฟรนไชส์เปิดร้านอาหารออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีกำไรในทุกๆวันเพราะอะไรเพราะคนจำเป็นต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไม่ต้องกินไม่ต้องใช้ไม่ต้องจ่ายเมื่อนั้นล่ะครับเราก็จะไม่มีกำไรมาให้คุณ เหมือนอย่างที่พี่ถามว่าแล้วถ้าบริษัทเจ๊งไม่มีกำไรเลยเนี่ย เราบริษัทจะทำยังไงคำตอบก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไม่กิน ไม่ใช้ไม่จ่ายเงินเมื่อนั้นเราก็ไม่มีกำไรครับ และเมื่อเราไม่มีกำไรแน่นอนครับเราก็จ่ายคุณไม่ได้เพราะ การจ่ายออเซลให้กับคุณณเวลานี้ไม่ใช่การสัญญาว่าจะให้เราไม่ได้สัญญากับคุณนะว่าเราจะให้คุณทุกเดือนถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าคุณกำลังเข้าใจผิด นั่นเป็นเพราะว่าเราบอกว่าถ้าเรามีกำไรจากการประกอบการเราจะแบ่งให้พวกคุณตามสิทธิ์ที่ทุกคนมีดังนั้นเราจะให้หรือไม่ให้คุณก็ได้ ให้หรือไม่ให้คุณก็ได้นะครับเพราะนี่คือการให้โดยเสน่หาและเป็นการให้โดยไม่มีข้อแม้เลย เพราะฉะนั้น ไม่ได้สัญญาว่าจะให้คุณทุกเดือน นะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อน อันดับถัดไปนะครับเมื่อเราไม่มีการสัญญาว่าจะให้เราจึงไม่ใช่ธุรกิจประเภทมันนี่เกมแล้วก็แชร์ลูกโซ่ 100% เพราะเราไม่มีการกำหนดเลยครับว่าเราจะให้คุณกี่เปอร์เซ็นต์เราจะให้คุณกี่เดือนกี่ปีคุณลงทุนเท่าไหร่คุณได้คืนเท่าไหร่เราไม่ได้บอก คุณฟังให้ดีก่อน นะครับและอันดับถัดไปที่มาที่ไปของเงินมาจากไหนที่เราจะเอามาให้คุณซึ่งในธุรกิจอื่นๆคุณมองไม่เห็น คุณได้แต่ลงเงินลงไป แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินนั้นไปทำอะไรแล้วไปลงทุนแล้วเอาเงินผลกำไรมาแบ่งให้คุณจริงหรือเปล่าที่บอกว่าจะให้คุณ 10% 20% ต่อเดือนคุณมองไม่เห็นว่าเงินมันมาจากไหน แต่ในธุรกิจนี้คุณเห็นชัดเลยครับว่าเงินมันมาจากกำไรที่ได้จากการทำธุรกิจจากการขายข้าวในแต่ละจาน ในแต่ละสาขา10 บาทต่อจานจะถูกแบ่งมาในระบบ10 บาทคูณ100จานต่อวันคือ 1,000 บาทต่อวันต่อสาขา 1,000 บาทคูณสัก 1,000 สาขาคือ1ล้านบาทต่อวันที่เป็นผลกำไรแล้ว1ล้านบาทคูณ30คือ30ล้านแล้วครับกองตรงกลาง ในทุกๆเดือน30ล้านนี้คุณจะเห็นเม็ดเงินเลยครับว่ามันแต่ละสาขามาเท่าไหร่แล้วรวมแล้วเป็นออเซลเท่าไหร่ในแต่ละเดือน แล้วก็แบ่งให้กับคุณทุกเดือนตลอดไป ตามกำไรที่เราได้มามากน้อยในแต่ละเดือนผมบอกแล้วธุรกิจนี้สร้างขึ้นมาไม่ได้หวังกำไรเราต้องการแบ่งกำไรมาให้พวกคุณทุกคนในทุกๆเดือน ดังนั้นตอบคำถามถัดไป แล้วถ้ามีคนสุดท้ายสมัครนะครับ เขาจะได้อะไรเราก็บอกชัดแล้วว่าในธุรกิจนี้ นะครับต่อให้หลังจากนี้ไม่มีใครสมัครอีกสมมุติผมปิดรับสมัครและละ 13,000 คนตอนนี้ดีไหมปิดเลยดีไหม <laughs> ปิดเลยดีไหมมันจะได้อยู่กันแค่นี้นะ 13,000 คน ไม่รับอีกต่อไปแล้วพวกคุณก็ยังสามารถรับรายได้จากระบบได้ต่อเนื่องตลอดไปโดยไม่มีเงื่อนไขเลยตราบใดที่เรายังมีผลกำไรจากการขายข้าวในแต่ละจาน เห็นภาพชัดยังครับผมถึงบอกว่าธุรกิจนี้คุณไม่จำเป็นต้องชวนคนไม่ต้องมาซื้อมา